ครับสวัสดีครับ พบกับ ช่อง บ่าวข้าวต้มมัด พาเฮ็ดพาทำ แบบลองลองเบิ้งนะครับ วันนี้นะครับมา อยู่ที่ ใกล้ อีกแปลงหนึ่งของผมนะครับวันนี้เจ้าจะทำ เกี่ยวกับอาหารอาหารปลาครับ พอดีมี ลงปลาไว้และทีนี้ไม่ ไม่มีตัง ซื้ออาหารให้ปลานะครับก็ อาจจะหาวัตถุดิบที่ พอมีนะครับทำแหล่งอาหารให้กับปลานะครับ วัสดุก็คือฟางข้าวครับฟางข้าวกับขี้วัวนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาขี้วัวก่อน อ่ะ นี่นะครับเป็นขี้วัวนะครับขี้วัว แล้วก็ วัสดุก็มีแค่นี้นะครับ ขี้วัวกับฟางข้าวก่อนอื่นก็นำ ฟางข้าวนะครับมาใส่ มาใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับฟางข้าวผมเป็น เป็นเก่านะครับไม่ใช่ฟางข้าวใหม่นะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ครับยัดลงไปครับ ทำก้อนนะครับทำให้เป็นก้อน เพื่อ จะเป็นอาหารของปลาครับ พอได้สักชั้นหนึ่ง เป็นฟางใหม่ฟางเก่าก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ฟางเก่าแต่ปีที่แล้วครับเพราะปีนี้ ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับมาก็เอาขี้วัวครับ ขี้วัวลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ นี่นะครับขี้วัว ใส่เข้าไปเลย ที่แรกผมว่าจะทำสักสามชั้นนะครับ พอดีจะเต็มแล้ว ใส่ขี้วัวอีกครับ อ่ะ เหยียบเหยียบเหยียบซะหน่อย นี่ลงไปนิดนึงครับ แล้วก็เอาฟางมาอีกครับฟางใส่อีกครับ สังเกตว่าฟางเริ่มจะย่อยสลายนะครับเพราะว่าเป็น ฟางตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ขอเข้ามาแล้วก็กองกองไว้ครับที่ไร่ให้มันย่อยสลายเองครับ เหยียบอีกครับเหยียบ เหยียบเข้าไปครับ ทำอีกสักชั้นหนึ่งครับ อีกสักชั้นหนึ่ง ตรงนี้ตรงไหน ขี้วัวลงอีกครับ ขี้วัวลงอีก ขี้วัวลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เหยียบให้ลงสักนิดนึง หลังจากนั้น ชั้นสุดท้ายแล้วครับ ฟางครับฟางข้าว ลงอีกครับ ข้าวลงอีก เหยียบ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  คงได้แล้วครับ คงไม่ลงกว่านี้ละ อ้าวเชือกผมอยู่ไหนน้อทีนี้ ใช่อันนี้หรือเปล่า แล้วก็มัดเชือกครับ อีก หนึ่งก็ มัดเชือกเช่นเดียวกันครับ มัดที่ตึงๆเลยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ฝั่งไหน อ่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว แหล่งอาหารปลาครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาก้อนนะครับ เอ้าไม่ออกซะนั้น ออกสิออกสิ นี่ หลังจากนั้นเราก็เอาก้อนนี้ครับไป ไปไว้ที่สระนะครับเอาไปลงไว้ที่สระนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนครับนี่นะครับ ก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะครับ โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย อ่า เรียบร้อยครับ สำหรับการทำ แหล่งอาหาร ให้กับปลาครับแหล่งอาหารให้กับปลา ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ